เพราะฉะนั้นใครที่โดนออกหมายจับมันไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไร บิ๊กโจ๊กก็เคยโดนออกหมายจับ ผมก็เคยโดนออกหมายจับแม้กระทั่งคดีหมิ่นประมาทอัจฉริยะไปแจ้งความผมเนี่ยไอ้สอนอไอ้สภพระประแดงศาลก็ออกหมายจับผมก็ไปมอบตัวจบ ออกหมายจับเสร็จออกหมายจับตอนเช้าบ่ายไปมอบตัวศาลก็ยกเลิกหมายแล้ว ออกหมายจับไม่ได้หมายถึงเป็นผู้กระทำความผิด พรแชมเบอร์อะไรอ่ะที่ดังๆอ่ะที่เป็นอาจารย์ที่มหาลัยนเรศวรอ่ะ นะเออพนักงานสอบสวนไปออกหมายจับออกหมายจับเสร็จเขาก็มอบตัวก็ยกเลิกหมายจับก็จบ นะออกหมายจับคือเพื่อ เอาตัวผู้ต้องหามาพบพนักงานสอบสวน เข้าใจนะแค่นั้นแหละเพราะนั้นโดนหมายจับไม่ต้องไปตื่นเต้นหรอกเพียงแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยมันการออกหมายจับเนี่ย มันเป็นข่าวบ่อยโดยเฉพาะคดีดังๆเนี่ยตำรวจก็จะเน้นเรื่องออกหมายจับนี่ไม่ต้องอะไรมากคดีอะไรเนี่ย ไอ้สปสายไหมเนี่ยชักชวนคนเล่นการพนันโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ตำรวจสทไอ้ตำรวจไอ้ไซเบอร์ตำรวจสทยังบอกเลยเดี๋ยวคราวหน้าไม่มาออกหมายจับ นะผมถามว่าออกหมายจับทุกคดีไม่หรอก ส่วนใหญ่คดีดังๆเนี่ยมันก็ต้องแบบ action ยืนถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆนะโทษจำคุกแค่ไม่เกินหนึ่งปีและส่วนใหญ่คดีพวกนี้รับสารภาพปรับ สองพัน นะ ปรับ สองพัน เสร็จแล้วก็นั่งโรลส์รอยกลับบ้านแล้วก็นั่งกินไวน์พรุ่งนี้ก็เปิดบ่อนต่อเหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ อันนี้คือเรื่องจริงพี่เดพูดตรงไปตรงมา หมายจับคือเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะให้เขามาพบพนักงานสอบสวนไม่ได้หมายว่าเขามีความผิด ในกฎหมายวิอาญามาตราหกสิบหกบอกว่า นะถ้าจะออกหมายจับต้องเป็นกรณีที่โทษที่ถูกกล่าวหาเนี่ยร้ายแรงคือเกินสามปีแค่นั้นแหละ นะแค่นั้น นะความจริงไม่ต้องออกหมายจับออกหมายเรียกก็ได้นะก็แล้วแต่ก็ก็ถ้าถ้าโทษเกินสามปีก็ ไม่ต้องออกหมายเรียก นะครับเพราะนั้นก็ออกหมายจับพอออกหมายจับปุ๊บก็แจ้งนักข่าวไง ตำรวจไปยื่นคำร้องออกหมายจับ ดี เอส ไอ ไปยื่นคำร้องออกหมายจับก็อ่ะเดี๋ยวก็แจ้งนักข่าวนะพรุ่งนี้อย่าลืมมาทำข่าวที่เอ่อ ดี เอส ไอ ด้วยนะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับนะครับก็ไปไงแถลงข่าวยืนกัน หล่อเท่เลยนักข่าวก็ไป นะมาแล้วคอนเทนต์ใหม่ให้กูแล้วนะกูมีข่าวมีคอนเทนต์ใหม่แค่นี้ไม่มีอะไรเลยแล้วแต่แล้วก็ยกเลิก ไอ้สปสายใหม่เดี๋ยวก็มานะครับมาถึงปุ๊บก็ไม่มีอะไรก็ชักชวนเล่นการพนันก็รับสารภาพก็ปรับ สองพัน จบ ไอ้ถามว่าจะไปจับเว็บพนันเหรอแม่งเต็มครับไม่ต้องรอให้อินฟู ลูกน้องคุณธรรมนัสไปไปร้องหรอกครับเต็มไปหมดครับ ฝากไปยังท่านผู้บัญชาการสอทนะไอ้พวกบ่อนพนันเอ่อพนันออนไลน์นะท่านไม่ต้องไปรออินฟูเอ่อน้องชายธรรมนัสหรอกครับ นะเออ ไม่ต้องไปรอน้องชายคุณธรรมนัส เต็มไปหมดครับ เนี่ยเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี รู้ไหมเนี่ยไอ้เว็บพนันออนไลน์อยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยเขารู้ทุกคนนะเต็มไปหมดแล้วท่านไปจับแต่ครับเกลือนเลยครับ ไอ้คนพวกนั้นน่ะ ไปติดต่อปุ๊บบอกเขาเขาจ่ายแล้วครับ เขาจ่ายแล้วเขาจ่ายรายเดือนแล้วหมด พอเขาจ่ายรายเดือนแล้วใครจะกล้าไปจับ เนี่ยเท่าที่ผมทราบผมเคยคุยกับพวกเจ้าของเว็บตรงนี้เขาบอกจ่ายแล้วเว็บเว็บเล็กๆก็สามหมื่นเว็บใหญ่หน่อยก็เดือนละแสนมันมีเท่าไหร่เป็นเป็นพันเป็นหมื่นเว็บอ่ะโอ้ใครจ่ายเดือนเท่าไหร่มันมันส่วยเดือนเท่าไหร่ล่ะ มันเป็นหมื่นล้านหรือเปล่าไม่ใช่พันล้าน ไปจับเลยครับเต็มไปหมดเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ยฟังฟังรายการจารย์เดรู้ไหมครับ นะครับว่าอ่าเว็บพนันออนไลน์ที่ไหนบ้างเยอะแยะไหมครับเยอะไหมครับ บาน ไม่ต้องไปรออ่า เอ่อน้องชายเอ่อผู้กองธรรมนัสหรอกอินฟูอ่ะไม่ต้องไปรอแล้วครับ ไม่ต้องไปจับแล้วไอ้แปดแปดแปดไอ้สปสายไหมเต็มไปหมดครับเกลื่อนครับถ้าอยากจะจับจริงๆนะ นะครับแล้วก็อย่างกระทรวงอะไรดี วันๆเขามีหน้าที่ตรวจสอบเว็บพนันออนไลน์เขาก็ส่งไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่าที่ผมทราบเนี่ยเดือนๆเนี่ยเป็นเท่าไหร่เป็นร้อยเป็นพันเว็บ นะครับเยอะแยะไปหมดแล้วข้อมูลที่อยู่กับสธเนี่ยบานเท่าที่ผมทราบมามันมันโอ้โหเต็มผมว่าในโซเชียลนี่แม่งเป็นหมื่นเว็บมั้ง นะนะครับไม่ต้องไปรอน้องชายผู้กองธรรมนัสหรอกครับอินฟูอ่ะ คนก็จะมองว่าเป็นลักษณะเป็นการทำคอนเทนต์มากกว่า นะครับและไอ้พวกนี้นะที่เกลื่อนโซเชียลเนี่ย ที่อยู่ในโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย นะครับ ชักชวนเล่นการพนันเต็มไปหมดไม่มีใครจับเท่าที่ผมเคยคุยกับเขาบอกเขาจ่ายแล้ว จ่ายแล้วแล้วใครจะมาจับแต่เขาจ่ายให้ใครเราไม่ทราบไง เออ อืม อืม พี่เดตำรวจสน.เตาปูนได้เลื่อนตำแหน่งคนละกี่ขั้นยศ อ๋อไม่ทราบเลยนะ ไม่ทราบเลย อืม สิ่งที่อาจารย์เดพูดอะไรไม่จริงช่วยบอกนะนี่คือความจริงทุกวันนี้แม่งเป็นคอนเทนต์ไปหมด วันๆก็สปสายไหมโอ้โหไม่มีอะไร มันก็แค่พรีเซนเตอร์คนหนึ่งเยอะแยะเต็มไปหมด จับมันต้องจับให้จริงเหมือนจับเสี่ยโป้อย่างนั้นนะเอาติดคุกยาวเลยยังไม่ออกเลย โดนหลายสิบปีอย่างเงี้ยเสี่ยโป้อย่างเงี้ยเนี่ยจับเนี่ยจับจริงไหม นะครับส่วนใหญ่ที่ผมทราบมานะ จะจับเฉพาะช่วงที่ไม่จ่าย พอถึงเวลาต้อง จ่ายไปรายเดือนแล้วไม่จ่ายไม่ส่งไปรายเดือนอ่ะจ่าย นะครับเท่าที่ผมทราบมานะแต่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 ผมไม่ได้บอกว่าหน่วยงานไหนนะอันนี้ผมพูดลอยๆนะเท่าที่ผมทราบมามันเป็นอย่างนั้น นะครับถ้าจ่ายแล้วใครจะ มาจับอะไรเนี้ยเทพนรสิงห์แปดสิบแปดใครวะอืมนะครับอันนี้คือเรื่องจริงอ่ะ อ่ะเรื่องสวหมอเกตจะรอดไหมจะคือสวหมอเกตตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆเขาไปออกรายการคุณสรยุทธ์ก่อนจะออกรายการเนี่ยเขาก็มีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมาหาพี่เด นะครับมาปรึกษาคดีมาอะไรว่าเขาโดนกล่าวหาว่าด็อกเตอร์ปลอม นะเอ่อด็อกเตอร์แคลิฟอร์เนียปลอมอะไรเมื่อเมื่อกี่ปีแล้วปีกว่ามั้ง ผมก็มาคุยกับหมอเกตอยู่สองสามรอบมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมาเราก็รู้ว่าเขาอยู่ในกลุ่มสวสีน้ำเงิน นะครับนะนะครับกลุ่มสวสีน้ำเงินก็คือเขาว่าเป็นคนมีพรรคมีพวกหมอเกตอะ ถ้าเขาไม่แจ๋วจริงคงไม่ได้ที่หนึ่งของประเทศหรอก ผมก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับคนที่ได้ที่หนึ่งสวนะก็ได้คุยเขาหลายครั้งนะหมอเกตนะ ก็หนึ่งก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งเขาเป็นคนรวย เป็นเจ้าของไอ้ลงไอ้พวกอะไรคลินิกเสริมความงามอะไรพวกเนี้ยแถวแถวอะไรวะแถว แถวแถวอะไรวะแถวแถวบ้านหมอปลาเขารู้จักกับหมอปลาด้วยผมถามหมอปลาแล้วเขารู้จักดีกับหมอเกตเนี่ยหมอปลาหมอเกตนะครับมาสนิทกันดี ไอ้ หมอปลานี่อยู่อะไรเขาอยู่นครปฐมราชบุรีหรืออะไรอยู่แถวนั้นน่ะเมืองกาญหรืออะไรผมจำไม่ได้แล้ว หนึ่งเป็นคนรวยมีคลินิกเยอะ รวยมีตังค์ ก็อยากเล่นการเมืองเท่าที่ผมทราบนะก็อยากเป็นนักการเมืองก็ทำทุกอย่างก็อยากจะเล่นการเมือง นะครับเขาเป็นคนมีตังค์และอยู่ในกลุ่มสวสีน้ำเงิน แล้วก็หลังจากนั้นนะเขาก็ไม่รู้ทำยังไงได้ที่หนึ่งนะ นะก็ไปคิดเอาเองแล้วกัน นะไปได้ที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ธรรมดานะคุณต้องมี connection ต้องรู้จักคนเยอะโอ้โหที่หนึ่งสวของประเทศนะ เออผมมาเจอก็ทึ่งนะเก่งนะคือผมว่าเส้นสายเขาเยอะนะ connection เยอะ นะครับเขาก็มาให้ช่วยอะไรต่างๆนะช่วยอยู่พักหนึ่งเรื่องข่าวเรื่องอะไรแถลงข่าวอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเขา นะครับนะผมก็ได้คุยกับพวก บรรดาที่ปรึกษาของเขาเยอะแยะส่วนใหญ่เป็นด็อกเตอร์หมดเนี่ย ด็อกเตอร์ ที่มหาลัยเกิดคนหนึ่ง เป็นอาจารย์ที่มหาลัยเกิดคนหนึ่งแล้วก็ด็อกเตอร์ที่มหาลัย อะไรต่ออะไรอีกหลายคนมาเจอผมหลายคนด็อกเตอร์ข้างๆตัวมีพวกด็อกเตอร์หมด นะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าแกก็ไปเรียนเหมือนเรียนทางออนไลน์เงี้ยไม่ได้ไปเรียนจริงอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็ได้วุฒิมาเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์ มหาลัยแคลิฟอร์เนียซึ่งตอนหลังแล้วเขาแบบเหมือนกับที่นี่มันเป็นเหมือนไม่ใช่มหาลัยเป็นสำหรับที่เทียบวุฒิโอนเกรดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ออกใบประกาศ นะครับบอกออกใบประกาศมาให้ นะครับนะใบประกาศอะไรต่างๆของจริงก็เคยผมมานั่งแถลงข่าวกับด็อกเตอร์ไอ้ที่ปรึกษาเขา ใบประกาศอะไรเนี่ยมันของจริงหมดนะ นะแต่ว่า เอ่อเขาอาจจะไม่ได้เอ่ออาจจะเรียนทางออนไลน์หรือไม่ได้เรียนอะไรนี้ไม่ทราบแต่ใบประกาศเนี่ยของจริงทุกอย่างไม่ไม่มีเอกสารปลอมนะ ไม่มีส่วนที่ว่า กกตเขาเอ่อมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยหมายถึงว่าเขามองว่าไอ้แบบสบไอ้ไอ้สวสามสวสามเนี่ยคือแบบฟอร์มแนะนำตัวผู้สมัครเนี่ยดันไปใส่คำว่าด็อกเตอร์แคลิฟอร์เนียศาสตราจารย์อะไรเงี้ย คราวนี้เขาก็ทางกกตที่ผมทราบมานะวงใน เขาก็ตีความว่า ไม่ได้ไปเรียนจริงอยู่ประเทศไทยอะไรทำนองเนี้ย นะไม่ได้ไปเรียนจริง นะครับแล้ววุฒิอะไรต่างๆได้มาเนี่ย มันไม่ควรใช้คำว่าด็อกเตอร์มันก็ทำให้สังคมเข้าใจผิด นะครับและด็อกเตอร์และสถาบันนี้ก็ไม่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลไทยอะไรทำนองเนี้ยก็เลยมองว่าไปทำให้คนเข้าใจผิดคือผู้สมัครด้วยกันเข้าใจผิดก็เลยเลือกหมอเกต นะครับเนี่ยประเด็นประเด็นมีแค่นี้ นะเหมือนกับเป็นการหลอกลวงคุณสมบัติตัวเองตัวเองไม่ตรงตัวตัวเองไม่ควรเรียกว่าด็อกเตอร์ อะไรทำนองเนี้ย นะก็เลยส่งไปตีความว่าแบบเนี้ยเป็นการหลอกลวงผู้สมัครด้วยกันหรือเปล่าเพราะการเลือกสวที่ผ่านมามันเป็นระบบสรรหา มันเลือกกันไปเลือกกันมายี่สิบกลุ่มอาชีพถ้าผมจำไม่ผิดนะทนายกุ้งก็ลงนะทนายกุ้งก็เก่งนะไปลงที่นครราชสีมาก็ชนะระดับจังหวัดมาแพ้ระดับประเทศเพราะอะไรไม่มีเส้นไม่มีพวก ไม่ได้อยู่ในกลุ่มสวสีน้ำเงินก็เกือบจะได้เป็นสวแล้วทนายกุ้ง เขาชนะระดับจังหวัดมาแต่ว่ามันพอมาถึงกรุงเทพเนี่ยมันก็หัวกันเยอะแยะ นะหัวกันเต็มไปหมดแต่ว่าจะเอาใครเข้าคุกได้ก็แล้วแต่กกตจะมีปัญญาไหมแต่ผมว่าแม่งก็เอามันยากไอ้พวกนี้มันเส้นใหญ่ ไอ้พวกสวสีน้ำเงินเนี่ยมันเส้นใหญ่แต่ละคนเนี่ยพรรคพวกมันเยอะ มันนั่งยิ้มเลย นะไอ้ขนาดไอ้ไอ้พวกสวมันบอกเลย ทวีดำเนินคดีมาโอ้เมื่อไหร่จะดำเนินคดีมันนั่งยิ้มเลยมันบอกมันนั่งยิ้มรอคือพวกนี้มันไม่กลัวมันเส้นใหญ่ เออ องค์กรอิสระอะไรต่างเนี่ยสวเป็นคนเลือกมามันไม่กลัวเดี๋ยวไอ้พวกนี้หมดแล้วเดี๋ยวพวกมันก็ต้องเลือกพวกมันมาเพราะฉะนั้นสวก็เลือกองค์กรอิสระแล้วองค์กรอิสระ จะมาเล่นงานสวไหมนะเออพูดง่ายๆก็คือกูเป็นคนทำคลอดมึงมาแจ้งเกิดมึงมึงจะมาเนรคุณกูไหมล่ะแม่แม่งก็วนไปวนมานี่ผมพูดในแง่หลักการนะ นะในแง่หลักการก็สวเป็นคนเลือกองค์กรอิสระมากกตปปชอะไรต่างๆมานะครับเพราะฉะนั้นถามว่า ไอ้องค์กรเหล่านี้แม่งจะมาเล่นสว นะมันก็ไม่น่าจะเล่นเพราะอะไรเพราะกูเนี่ย เป็นคนทำคลอดมากูเป็นคนเลือกมึงมามึงก็ต้องตอบแทนบุญคุณกูกูก็เกาหลังมึงมึงก็เกาหลังเอ่อกูอะไรอย่างเงี้ย สังคมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่าเออไอ้ระบบแบบนี้มันควรจะจบหรือยัง นะรัฐธรรมนูญออกแบบแบบนี้ก็เอาสวเลือกไอ้พวกนี้ไอ้พวกองค์กรอิสระมาองค์กรอิสระมาจะมาเล่นงานสวไหมเออ มันก็เป็นบุญคุณนะอืม นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่นั่นนะเพราะฉะนั้นกรณีสวเกตก็ ยื่นยื่นไปเพื่อโดนเพิกถอนสิทธิ์ถ้าจำไม่ผิดยี่สิบปีเงี้ย นะครับแล้วก็มีโทษจำคุกสมมุติว่าสวเกต โดนศาลรัฐธรรมนูญเพิกถอนสิทธิ์ยี่สิบปีก็เป็นสวไม่ได้ ก็เลื่อนสวสำรองขึ้นมาแทน ไม่ต้องมีการเลือกตั้งใหม่เท่าที่ดูในกฎหมายนะ หลังจากนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญา ติดคุกครับ นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ ถ้าสมมติสวเกตแพ้ก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก แล้วก็ไม่ได้เป็นสวโดนเพิกถอนสิทธิ์ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะยี่สิบปีก็ติดคุกติดตาราง นะครับตัวส่วนสวเกตจะทำผิดหรือไม่เนี่ยก็ต้องรอศาลตัดสิน ผมเคยเป็นทนายเขาแป๊บเดียว นะครับนะคนดังๆเนี่ยมาหาผมก็เยอะหลายคนนะ นะนะครับมาหามาหาผมปุ๊บแม่งก็เอาทัวร์มาลงกูด้วยทั้งๆที่กูก็ไม่ได้เกี่ยวหาอะไรเลยกูก็แค่ นะครับเป็นทนายความคนหนึ่ง นะครับก็มาคนมาหาผมเยอะคนดังๆนะครับนะเอาทัวร์มาให้ผมก็หลายคดีอยู่ อืมนะครับเยอะแยะคนดังๆนี่ไอ้ท่านอะไรอะไอ้สสใครวะปูอัดก็มาหาผม ปูอัดเนี่ยเขาเป็นอะไรเขาเรียกอะไรวะ เอ่อ ปูอัดเนี่ยเขาเป็น เอฟ ซี พี่เดเขารักพี่เดมาก ตอนเขาเดือดร้อนก็มาขอคำแนะนำทางด้านกฎหมายผมก็ให้ไปพบตำรวจเป็นอะไรต่าง นะครับนะเขาก็นับถือพี่เดมากเป็นเรื่องส่วนตัวของผมอะนะครับนะเขาก็ เป็น เอฟ ซี พี่เดมานานแล้ว อืมมาหามาหาพร้อมรถทัวร์ผมเฉยๆผมไม่สนใจเพราะผมไม่ได้ชั่ว ผมไม่ได้ปลอมวุฒิ นะครับผมไม่ได้ปลอมวุฒิผมไม่ได้อะไรนะปลอมด็อกเตอร์อะไรศาสตราจารย์เลยไม่เกี่ยว ใครมาหาผมไม่ว่าคนดีคนชั่วก็เรื่องเรื่องของมึงไม่ได้เกี่ยวอะไรกูกูก็เป็นทนายความเป็นที่ปรึกษากฎหมายเพราะนั้นก็ใครจะคนดีคนชั่วก็มาหาพี่เดได้หมดเนี่ย ไปอุ้มไปฆ่าไปอะไรใครมาก็หาได้เพราะว่าอะไรมันมันเป็นอาชีพผมผมเปิดสำนักงานทนาย โจรก็มาหาได้ผู้เสียหายก็ได้ นะครับแต่ว่า ผมก็ทำงานตามมาตรฐานวิชาชีพทำงานตามพยานหลักฐานผมไม่ใช่พวกอะไรฮีโร่ นั่งออกทีวีโอ้จะรับคดีต้องเลือกเออขอให้มึงจริงได้ชิบหายเลย ในโลกแห่งความเป็นจริงเวลามึงอยู่ในทีวีมึงบอกมึงต้องเลือกรับคดีทำเฉพาะคดีที่เป็นผู้เสียหายเป็นโจทก์เท่านั้นจำเลยไม่เอา สำนักงานทนายที่ไหนว่าแม่งรับแต่รับแต่คดีโจทก์มึงรับทั้งโจทก์ทั้งจำเลยนะของผมก็เป็นทนายให้โจรก็มีฟอกเงินก็มี โกงเขาก็มีฆ่าก็มีข่มขืนกระทำอนาจารเยอะแยะไปหมด เป็นโจทก์ก็มีจำเลยก็มี และคดีความในศาลก็มีทั้งแพ้ชนะ บางคนบอกพี่เดแม่งทำคดีไหนแพ้หมด นะ คดีจะแพ้ชนะเนี่ยขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน ไม่ใช่ขึ้นกับกับทนายอย่างเดียวทนายก็แค่เอาพยานหลักฐานมาเรียบเรียงจัดลำดับให้มันให้ศาลเห็นให้เข้าใจง่ายๆแค่นั้น นะ แล้วคดีแพ้ชนะก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งโพสต์โอ้ยวันนี้กูชนะแล้วใจโย นะไม่ต้องหรอกครับ นะครับเนี่ยอันนี้ผมเล่าให้ฟังนี่คือธรรมชาติของวิชาชีพทนายความ นะครับคดีความที่สำนักงานผมก็เยอะแยะ นะครับนะทนายความก็เยอะนะ นะครับเราไม่ต้องมานั่งบอกแล้ววันนี้ชนะแล้วครับใจโยไม่ต้อง นะครับยกเว้นมันเป็นคดีที่ประชาชนสนใจเขาอยากรู้อย่างเช่นคดีแตงโมนะยี่สิบสามพฤษภาเนี่ยจะแพ้ชนะก็ไม่รู้ แพ้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูชนะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูเพราะอะไรเพราะว่าคดีแตงโมเนี่ยวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่จะตัดสินอัยการก็เป็นโจทก์ ตำรวจเป็นคนสอบสวน คุณแม่แตงโมพัฒนิดายื่นคำร้องก็ไปเป็นโจทก์ร่วม นะทนายเดชาเป็นทนายโจทก์ร่วมคำฟ้องพยานหลักฐานเป็นของตำรวจไม่ได้ของไม่ได้ของพี่เด เพราะนั้นแพ้ก็ก็แพ้ไปก็อุทธรณ์ ส่วนคุณแม่จะจ้างพี่เดต่อหรือไม่ก็แล้วแต่ผมไม่ได้ซีเรียส อันนี้ผมเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการตัดสินแล้วเดี๋ยวพอแพ้เสร็จโอ้บอกแล้วไม่น่าไปจ้างไอเดเลยไอเดมันไม่มีความรู้อะไรเลย เออมันดีแต่เห่าทางโซเชียลอย่างเดียวไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับกูอันนี้บอกไว้ก่อนยี่สิบสามพฤษภาเนี่ย ตำรวจเป็นคนสอบสวนอัยการเป็นคนร่างฟ้อง คุณแม่พนิดาเป็นโจทก์ร่วม เปลี่ยนทนายมาตั้งหลายคนแล้วสุดท้ายก็มามาตกลงที่พี่เดเพราะคุณแม่รักที่พี่เดที่สุด รักพี่เดที่สุดในโลกก็แค่นั้นเนี่ย ก็แพ้ชนะก็ว่ากันตามพยานหลักฐานพยานหลักฐานของตำรวจ คุณแม่พนิดาไม่มีพยานหลักฐานแล้วเขาไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ว่าทำไมลูกเขาตกเรือ ใครจะเอามีดกรีดขาผลักตกหัวเรือ นะครับ ตายบนบกตายบนเรืออะไรต่างๆคุณแม่พนิดาไม่รู้เรื่องหรอก ผมก็ไม่รู้เรื่องเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนของตำรวจว่าส่งอัยการอัยการก็ร่างฟ้องเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม เก้าโมงครึ่ง ศาลจังหวัดนนทบุรีก็จะตัดสินพิพากษาคดีนี้ นะครับซึ่งแพ้ชนะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมผมก็มีหน้าที่ไปไปช่วยอัยการอัยการก็เป็นคนว่าความนะอ่าอัยการว่าความเสร็จอันไหนไม่ครบอ่าผมทนายโจทก์ร่วมกับลูกน้องผมไอ้ทนายแชมป์ ก็ช่วยกันซัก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 อ่านะครับสุดท้ายแพ้ชนะก็ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลต้องใช้สติศึกษาหาความรู้ นะครับ พยานหลักฐานคดีแตงโมแม่งโคตรเยอะเลยพยานก็เยอะอะไรก็เยอะนะเราก็ไม่รู้ว่าศาลจะตัดสินยังไงแพ้ชนะก็ว่ากันตามกติกาไม่ได้มีผลต่อชีวิตอะไรผม นะครับเข้าใจไหมคดีแตงโมเนี่ยไม่มีผลเลยและส่วนอัจฉริยะ นะครับปานเทพไปอะไรต่ออะไรไลฟ์สดแล้วก็เรื่องของเขาไปไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม นะนะแต่ผมบอกอย่างนะคดีมันเกิดมา สามสี่ ปีแล้วพยานหลักฐานไม่มีอัจฉริยะเนี่ยหาหลักฐานมาตั้งแต่เกิดเหตุใหม่ๆยังไม่มีหลักฐานแล้วนี่ผ่านมา สามสี่ ปีจะเอาหลักฐานอะไรมานะครับ นะครับเข้าใจไหม เออเหตุเกิดใหม่ๆเนี่ยก็อัจฉริยะก็หาหลักฐานมา ทะเลาะกับผมมาต่อเนื่องจนฟ้องร้องหมิ่นประมาทอะไรกันเยอะแยะหมดอ่ะอัจฉริยะหาหลักฐานมา สามสี่ ปีแล้วยังเอาผิดอะไรใครไม่ได้อันนี้ผ่านมา สามสี่ ปีจะไปเอาผิดอะไรมันยาก นะผมไม่ได้ดูถูกหรอกแต่ผมพูดตามความจริงเหตุเกิด สามสี่ ปีแล้วไม่จะเอาผิดอะไรหลักฐานอะไรในเรือ นะ ดี เอส ไอ ก็ใช้เทคโนโลยีไปสแกนแม่น้ำ สแกนเรือสแกนอะไรมันจะมีหลักฐานเลยผ่านมา สามสี่ ปีแล้วนี่มีหรอก อันนี้คือพูดตรงไปตรงมา ขนาดตึกถล่มเนี่ยมาเนี่ยด้วยนะผ่านมาเดือนกว่ายังหาหลักฐานไม่ได้แล้วถ้าผ่านมา สามสี่ ปีจะไปหาหลักฐานอะไร แล้วคนตกน้ำมาผ่านมา สามสี่ ปีแล้ว นะทั้งอัจฉริยะทั้งคุณหมอนั่นหมอนี่แล้วก็หาหลักฐานกันมาสามมันไม่มีหรอกที่จะไปหาเอาผิดอะไรใครได้เชื่อผมสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรมันก็กลายเป็นแค่คอนเทนต์ อ่า อ่ะมันก็คือคอนเทนต์อย่างหนึ่ง เป็นนิยายเป็น story ไม่รู้จักจบจากสิ้นคดีแตงโมแม่งก็มีอยู่แค่นั้นจะไปเอาหลักฐานอะไรพี่น้องพี่น้องมองด้วยใจเป็นธรรมผมอยากจะให้พี่น้องชาวโซเชียลเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารนะหนึ่งต้องมีสติไปศึกษาหาความรู้พิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้ จี พี ที Chat ก็ได้ลองไปดูนะเนี่ยเนี่ยลองดูนะ อืมเนี่ยลองดูนะเอาพิมพ์นะผมยกตัวอย่างนะพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องศึกษาหาความรู้อ่ะเดี๋ยวดูนะ อ่ะเดี๋ยวดูนะอืม คดีเกิดขึ้นมานานแล้วหาหลักฐานยาก อ่ะพิมพ์แค่นี้นะ นะครับ คดีอะไรที่มันเกิดขึ้นมานานมันหาหลักฐานยาก มันยาก อืมนะครับ ผ่านนานมันโอ้โหสามสี่ปีแตงโมตกเรือไปแล้ว เพิ่งมาหาหลักฐานมันยากอันนี้คือเรื่องความจริงนะ แต่ไม่ใช่เรื่องความสะใจเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวโซเชียลเราต้อง กลับมามองตัวเราเองติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ย นะครับฝากไว้ด้วยนะ อืมนะครับ ฝากไว้ด้วย นะแล้วคุยกับ ทนายเดชาเนี่ยคนตรงไปตรงมาไม่สนเราทัวร์ลงอะไร ไร้สาระชีวิตเราไม่ได้อยู่กับพวกนี้